ขอกราบสวัสดีคนดูทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับผมก็อยู่กับซอเกมเมอร์นะวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม ห้า สอง ดี นะครับผม ก็นั่นนะครับตามนั้นไปกดเข้าเกมกันเลยนะครับผมโอเค ก็รอสักครู่แล้วผมกำลังเข้าเกมอยู่ก็จะมีเหตุ อ่าอุบัติเหตุนะผมของพ่อแม่คู่นี้นะผมที่จะโดนรถชนนะครับผม นะ ก็เสียไปแล้วคุณพ่อไปแล้วไม่นะ จริงๆพ่อเขาไม่ได้ตายหรอกนะที่อยู่โรงพยาบาลก็จะไปหาเขาที่โรงพยาบาลนะครับผม ก็คุณแม่เขายืนอยู่หน้า หน้าเคาน์เตอร์นะผมก็มาถึงคุณหมอแล้วคุณบอกว่าคุณพอทราบหายดีแล้วหนึ่งในห้าดีฮะยังไม่ได้หายครับผม <laughs> อันนี้ก็ลูกชายครับผมเดินหาเดินหาอยู่นะครับผมนะ เดินหามาเออเดินหาถูกแล้ว เออลืมบอกคนดูเลยผมถ้าแบบมีภาษาอังกฤษขึ้นผมจะข้ามนะคนนะผมอ่านบ่ออกโอเคเปล่า คลิปก็จะไม่นานนะผมตัดมาสั้นๆนะคนนะคลิปจะไม่นาน สามนาทีพอใจไหม ใช่สามนาทีพอใจไหมล่ะคนดู โอ้ เกิดอะไรขึ้นน่ะอุ้ยมีพี่หมีว่าว้าวพี่หมีอะไรเนี่ย ตัวตัวโคตรใหญ่เลยไม่ถือไม้เป็นบอลด้วยโอ้โหโคตรตึง เหมือนว่าพี่หมีเขาบอกว่าให้ไปงานคอนเสิร์ตอะไรของเขาอะนะผมเขาจะเตรียมสอกแสกครับผมเตรียมเตรียมด่าแล้วผมตีหัวป้องหนึ่งอะไรเงี้ย ยังยังเขาไม่ตีผมหรอกเขาเป็นคนดีเชื่อผมเถอะ โอเคผมก็มาถึงงานของพี่หมีแล้วผมโอเค เราจะเข้าไปแล้วครับเตรียมพร้อมจะโดนส้นตีนแน่ๆไม่โดนไม่ไม่โดนไม่โดน สวยเลยครับไม่โดน สวัสดีครับพี่หมีสวัสดีครับโอ้เดี๋ยวรอรอเล่นนั่นเนี่ยรอเล่นนั่นเนี่ย
โอเคครับผมกลับมาถึงบ้านนะ
ดึงตังดึงตังเคผมมันก็กลับมาที่บ้านนะ
ที่เราไปงานคอนเสิร์ตตีดี้นะครับผม
ก็ ที่บ้านก็
ตีดี้กันนะครับผมไปไปตีดี้กันนะครับผมนะครับ
ไม่มีอะไรนะทุกคนคุยกับแม่เป็นพลางๆนะครับผม ก็ไม่มีอะไรนะครับผมคุยกับแม่ไปเฉยๆนะครับผมนะ
โอเคแม่บอกว่าจะไปข้างนอกนะครับผมเดี๋ยวผมไปตามแม่ไปไปกินยาด้วย
ก็สบายสบายตัวตัว
อะไรเนี่ย
ก็ก็หยิบยาหน่อยละกันยาเป็นโต๊ะก็กินวิตามินซีแล้วกันกินแล้วมีความสูงโอเคเปล่าคนดู
คืออะไรอะ ทองเหรอ ใช่ไหม โอเคยาโอเคไปกินยานะผม
โอเคข้ามานะผมกินยา ยังไม่ก็เอาเก็บของก่อน
แบบไปคล้ายๆแบบเออเด็กเด็กคนนี้มันมีกล่อมประสาทนะแบบประสาทหลอนอะไรเงี้ยแล้วแบบคือเสียพ่อไป
โอเคเขาลงไปข้างล่างแล้วผม โอเค ชิวๆครับผมมากินยา
เด็กๆอะ ก็ทุกคนน่าจะรู้นะแบบความเสียพ่อไป
เดินเรื่อยๆชิว
ไม่ต้องเสียใจอะสินะ
ๆโอเครับกล่องเอ่อเค
อ๋อแล้วคือเป็นเครื่องไอ้นี่เครื่องไอ้เครื่องเทปเครื่องเทปที่เปิดเสียงอะทุกคนเปิดเพลงได้อะไม่รู้อะ
ชิวๆครับผม อ่ะผมก็เดินไปที่ตู้ตู้เย็น ตามสเต็ปตามเช่นเคย กินยา
กินน้ำกินน้ำ
เสียบแป้นโช
อ๋อกินยากินน้ำ
อืมอร่อย
อืมฟิน
ชิวๆ
โอเคผมไปโรงเรียนแล้วกันได้
โอ้ฟินจังเลยเพื่อนอร่อยจะไหมเพื่อนอร่อยสิเพื่อนนี่บอกใช่แล้ว
เฮ้ย อะไร
โอ้
อะไรเกิดขึ้น
ภาพเลยคือคืออะไรกันน่ะอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ภาพของข้าคือหลอนจริงๆนะกินยาเข้าไป
เหี้ยหลอนจัด
ไม่นะ
คืออะไรเนี่ย
ฉันไม่ใช่หลอนฉันแค่กินยา
คืออะไรไม่รู้ผมเก็บก่อนอะตอนเนี้ย
แก้คุมอาการหลอนแค่นั้นเองเอาขอข้าไปที่โรงเรียนละกัน โอเคคุณครูครับผมมาแล้วครับมาเรียนต่อแล้วผม โอ้เรียนต่อเรียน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 วันนี้ต้องเรียนวิชาห้าล้านก่อนต่อวิชานะครับผมก็เรียนเรื่อยๆนะเรียนเรื่อยๆโอ้ขออนุญาตข้ามไปห้องครัวนะครับผมไปห้องครัวกินข้าวปุ๊บโอเคกินข้าวแสนอร่อยสวยๆโอ้ก็ขอจบ อี พี นี้นะผมแบบ